สงครามบัลลังก์สวรรค์ตอนที่ 46 ถึงตอนที่ 47 ตอนนี้ก็ยังเป็นการต่อสู้ของตระกูลหลิวนะครับ เมามันแน่นอนตอนนี้ไม่รู้ว่ามู่เฉินจะชนะได้หรือเปล่านะ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่ไปรับชมกันนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้มากเลย ถ้าใครที่กดแล้วก็ไปรับชมกันเลยดีครับ ตาย มันตายแล้วเหรอ มันตายแล้วเหรอ เจ้าแก่นั่นตายแล้วเหรอ ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ ท่านปู่จะตายได้ไง หลิวเหลียงซานตายแล้ว เย้ พวกเรารอดแล้ว นายน้อยสุดยอดไปเลย นายน้อยเก่งที่สุด ทุกคนไม่เป็นไรแล้ว ระวังตัวหน่อยสิ ดีจริงๆเลย น้องโม่ เจ้าโม่เฉิน 7 วันต่อมา เฮ้ย เดินให้มันระวังหน่อยสิ ครับครับ ขอโทษด้วยครับ ข้าไม่ระวังเอง เฮ้ย นี่เจ้าเป็นคนแค้นหลิวไม่ใช่เหรอ ไม่ครับ ท่านจำผิดคนแล้ว พวกแค้นหลิวปกติเห็นทำหน้าหยิ่งยโส แต่วันนี้อะไรเนี่ย มองหน้าอะไรวะ หาเรื่องหรือไง อยากโดนต่อยฮะ นี่เจ้าไม่รู้เหรอ ตอนนี้แค้นหลิวน่ะ แตกแล้วล่ะ ชาวแค้นหลิวน่ะ ระหกระเหินหนีไปกันหมด ฮะ เมื่อ7 วันก่อน พวกเก้าแค้นมีประชุมกัน แค้นหลิวคิดจะรวมแค้น แล้วก็ให้หลิวเหลียงซานอดีตผู้นำแค้นใช้กำลังบังคับเจ้าแค้นต่างๆ แต่สุดท้ายก็แพ้ให้กับนายน้อยตระกูลมู่ แถมยังตายในการต่อสู้อีกด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าใช้วิธีไหนจะชนะมาได้ ถึงแม้เจ้าแค้นมู่จะมีเมตตาไม่ฆ่าล้างแคว้น แต่แคว้นมู่ก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับแคว้นจิ้วที่ถูกทำลายจากการต่อสู้ เห็นว่าเมืองถูกทำลายไปกว่าครึ่งเลยนะ น้อยแน่ ไอ้พวกเจ้าแค้นหลิวคอยดูเถอะ เจอมันทีไรนะข้าจะซัดให้หมดเลย แต่เพราะว่านายน้อยมู่อายุเพียงแค่20 กับระดับวิญญาณฟ้าได้จะต้องใช้วิธีพิเศษอะไรเป็นแน่ แต่คงจะได้รับผลกระทบจากวิธีที่ใช้แน่ เห็นว่าได้รับบาดเจ็บสาหัส แถมตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลย ไม่รู้ว่าเขาจะหายดียังนะ ณ แคนมู่ ตำหนักมู่ เจ้ายังไม่ฟื้นอีกเหรอ มันเป็นความผิดของข้า ข้าน่ะ มันไม่ได้เรื่องเลย ลูกชายคนเดียวก็ยังปกป้องไว้ไม่ได้ แล้วแบบนี้จะไปเจอหน้าน้องจิ้งได้อย่างไร ที่ท่านหมอบอกว่าชีพจรของเขาแตกซ่านและยังไม่รู้ว่าจะฟื้นขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ มู่เป็นลูกชายคนเดียวของพี่สาวข้า ข้าเชื่อว่าเขาจะต้องผ่านพ้นมันไปได้แน่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดดลบันดาลให้น้องมู่ฟื้นขึ้นมาเร็ววันเถอะ พวกเรายินดีจะชดใช้แทนน้องมู่ คุณหนู ท่านรออยู่อย่างนี้มา7 วันแล้วนะครับ ใช่ครับคุณหนู อีกไม่ถึงเดือนก็จะถึงวันที่ต้องไปมอบตัวโรงเรียนแล้วนะครับ เงียบเถอะนะใครจะไปสนใจเรื่องพวกนั้นได้กัน ถ้าน้องมู่ไม่ฟื้นขึ้นมา ข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้น เฮ้ย นี่เจ้า ตื่นสิวะ ตื่นได้แล้ว เจ้ามู่ ตื่นได้แล้วเจ้างั่ง ตายแน่ข้าตายแน่ ถ้ายังไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเจ้าน่ะตายแน่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจ้าน่ะต้องขอบคุณพลังวิญญาณที่ปกป้องชีวิตเจ้าไว้ พอเจ้าไปสู้กับหลิวเหลียนซานทำให้ชีพจรแตกซ่านพลังวิญญาณเลยหมุนเวียนไม่ค่อยได้ ตอนนี้เจ้าก็ไม่ต่างจากขยะดีๆนี่เอง ขยะงั้นเหรอ ใครใช้ให้เจ้าไม่ฟังคำเตือนของข้าเองล่ะ เมื่อเจ้าฟื้นขึ้นแล้วก็รีบออกไปซะ เพราะคนในบ้านเอะอะกันจนข้านอนไม่หลับแล้วเนี่ย เอ๊ะ มู่เฉินฟื้นแล้ว เจ้ามู่ ตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง น้องมู่เฉิน ขอโทษครับที่ต้องทำให้เป็นห่วง ฟื้นมาก็ดีแล้ว คราวหน้าอย่าคิดว่าจะทำอะไรอันตรายแบบนี้อีกนะ เจ้ารู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เจ้าเป็นอะไร อ้อย เจ็บ ไม่ต้องไปฟังที่พ่อเจ้าพูดหรอกนะ แผลแค่นั้นเดี๋ยวก็หาย น้าเหวิน ท่านพ่อ ร่างกายข้ารู้จักมันดี ไม่ใช่แค่ชีพจรแตกซ่าน แต่พลังวิญญาณก็ไหลเวียนไม่ได้ เศษขยะเหรอ ความพยายามตั้งแต่ตอนเด็ก ความฝันของข้ามาได้แค่นี้เองเหรอ ไม่เป็นไรหรอกน้องมู่ เราจะต้องช่วยให้เจ้าหายดีได้แน่ พวกเราจะคอยปกป้องเจ้าเอง ใช่ ถ้าเจ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะ ต้องกลายเป็นเศษขยะแล้ว ข้าก็ไม่เสียใจหรอก ได้ฆ่าหลิวเหลียนซานได้ปกป้องทุกคนเอาไว้ แค่นี้ก็ถือว่าโชคดีแล้ว ข้าเชื่อว่าถ้าฟ้ายังไม่ทอดทิ้งข้า ข้าก็จะไม่ทิ้งความหวังนี้ไปเช่นกัน 5 วันต่อมา มันเทียบกับเมื่อก่อนไม่ได้เลย เมื่อไม่สามารถใช้พลังวิญญาณได้ พลังก็เบาไปมาก เอาใหม่ ข้ายังต้องปกป้องทุกคน ถึงตอนนี้จะเป็นได้แค่ขยะก็เถอะ เจ้าโง่ เอ๊ะ เจ้าตื่นแล้วเหรอ ครั้งนี้ต้องขอบคุณเจ้ามากนะ ต่อจากนี้ข้าจะถือว่าเจ้าเป็นเพื่อนคนสำคัญของข้า ใครจะไปเป็นเพื่อนกับเจ้ากันล่ะ ข้าน่ะเป็นถึงสัตว์วิญญาณสวรรค์เลยนะ เจ้าก็แค่ภาชนะกายหยาบของข้าเท่านั้นแหละ อ้าว แล้วทำไมยังถึงอยู่ในตัวข้าล่ะ ทำไมแม่ใส่ตอนที่ข้าสลบและชิงร่างนี้ไปซะเลยล่ะ ก็ข้ายังแค่ไม่อยากได้ร่างกายธรรมดาที่ไม่มีพลังวิญญาณน่ะ ใช่ เพราะแบบนั้นแหละ ฮะ หรือว่าเจ้าไม่คิดจะฟื้นฟูพลังของตัวเองให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเหรอ อะไร ท่านรู้วิชาฟื้นฟูพลังเหรอ ฮะ อยากรู้เหรอ อยากรู้ก็ลองอ้อนวอนข้าดูสิ ขอร้องนะครับ ดูเจ้าทำหน้าเข้าสิ เชอะ ข้าไม่คิดจะให้เจ้าฟรีๆสักหน่อย นี่เป็นข้อแลกเปลี่ยน หลังจากนี้เจ้าต้องไปหาเลือดของมังกรสมุทรมาให้ข้า เพื่อให้ข้าพัฒนาขึ้นอีกขั้น มังกรสมุทรเหรอ นั่นมันสัตว์วิญญาณระดับตำนานเลยนะ อย่าว่าแต่เลือดเลย จะไปหาได้ยังไง ข้ายังไม่รู้เลยเนี่ย ลืมไปเลย ข้ายังเอาชนะมันไม่ได้ แล้วเจ้าจะไปเอามาได้ยังไงล่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เจ้าก็แค่ไปเอามาจากคลังของโรงเรียนนภา ที่นั่นมีเก็บไว้น่ะ ได้ ตกลง 5 วันต่อมา ทุกคนพร้อมแล้วนะ ทำการส่งย้ายได้ บททดสอบกำลังรอพวกเจ้าอยู่ ขอให้โชคดี ลาก่อนบ้านเกิดของข้า หลัวหลี่ข้ามาแล้ว อาณาจักรเป่ยเซียน ว้าว นี่น่ะเหรอโรงเรียนของอาณาจักรแห่งนี้สุดยอดไปเลย กว้างขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย เจ้าพวกบ้านนอกนั่น ที่นี่มันแค่ด่านคัดเลือกนะ พวกเรายังต้องสอบ ถ้าไม่ผ่านก็ถูกไล่ออก อย่าหวังว่าจะได้เห็นประตูโรงเรียนเลย อะไรน่ะ จะถูกไล่ออกเหรอ ถึงว่าที่อาจารย์ห้าวเคยบอกเอาไว้คืออย่างนี้นี่เอง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามสอบของโรงเรียนนภา ข้าคือปายอันผู้คุมสอบของพวกเจ้าในครั้งนี้ อาจารย์ปายครับ ข้าอยากรู้ว่ากฎการสอบครั้งนี้คืออะไร ง่ายๆเลย พวกเจ้าแค่ต้องผ่าหุบเขานี้ไปให้ได้ภายใน1 เดือน และไปถึงหอคอยนภาอย่างปลอดภัย ข้าจะคอยใช้เวทแสงเป็นสัญญาณให้พวกเจ้า ดูเหมือนว่าจะไม่ยากมากนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นพวกเจ้าเองก็ต้องไปเอามือลูบที่ศิลานั่นก่อน นี่มันอะไรเนี่ย นี่คือการวัดระดับเบื้องต้นของพวกเจ้า เลข1คือนักเรียนโควต้าธรรมดา สีมันไม่สวยเลยแฮะ สีเขียวน่าเกลียดอะไรอย่างนี้ เลข3คือโควต้าเมล็ดพันธุ์ เลข5คือโควต้าแก่นแท้ นักเรียนที่ต่ำกว่าระดับ4ต้องถูกคัดออก อะไรน่ะ บ้าหรือเปล่า อย่างนี้ก็เท่ากับเอาออกหมดเลยไม่ใช่หรอ อย่าเพิ่งใจร้อนกันนักสิ ระดับของพวกเจ้าจะเพิ่มขึ้นมาเมื่อเจ้าฆ่าสัตว์วิญญาณ โดยคำนวณจากพลังของสัตว์วิญญาณพวกนั้น และเพิ่มให้เจ้าโดยตรง ฮ่า ค่อยยังชั่ว เอาผ้าพวกนี้ไปโพกหัวซะ ครับ หากนักเรียนธรรมดาคนไหนล้มนักเรียนเมล็ดพันธุ์ได้ ก็จะเลื่อนขั้นไประดับ3 เอาล่ะ ขอให้พวกเจ้าโชคดี ข้าจะรอพวกเจ้าที่หอคอยละกัน ชิ มันหนีรอดไปได้ พี่เกอร์ ข้าว่าข้าดูไม่ผิดเจ้านั่นน่ะอยู่ระดับ3แน่ ไม่ต้องรีบร้อนไป ข้าได้แอบเอาน้ำหอมไปทาที่ตัวเจ้านั่นแล้ว ผึ้งผู้น่ารักของข้าจะต้องหามันเจอเป็นแน่ พี่ใหญ่ เจ๋งมาก โถพวกเรามีกันตั้งเยอะ แค่จัดการระดับ5ได้ก็พอแล้วนี่ เจ้าโง่ ถ้าเราเจอระดับ5แล้วก็จบสิ้นกันพอดี สนามทดสอบที่12 ตัวเลขสีทอง สวยจังเลย ระดับ5 นั่นมันระดับ5 โม่เฉินเจ้าก็อยู่ที่นี่สินะ น้องคนสวยจ๊ะ ถึงเจ้าจะแข็งแกร่ง แต่ผู้หญิงอยู่ตัวคนเดียวน่ะ มันอันตรายนะ ก็ระดับสูงยิ่งตกเป็นเป้าหมายสูงนะ อาจจะโดนรุมทำร้ายก็เป็นได้ ไปกับพวกข้าเถอะ ดีไหม ใช่แล้ว มันอันตรายมากนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ได้สินะ แน่นอนสิ งั้นก็ดี เจ้าจะทำอะไรน่ะ คิดว่าน่าจะพูดแบบนี้เหรอ พวกเจ้าทุกคนส่งอาหารที่มีมาให้ข้าทั้งหมด ใช่ใช่วิธีนี้แหละ หยุดนะ นี่คือการปล้น พวกเจ้าทุกคนรีบมอบระดับของพวกเจ้ามาให้ข้าซะดีๆ พวกเราลุมมันเลย จัดการ กระบี่พันเล่ม โอ้ย สมกับเป็นนักเรียนที่ผ่านเส้นทางวิญญาณมา เจ้าทำรุนแรงได้ขนาดนี้เลยเหรอ ปีศาจ เห็นได้ชัดว่าก็เป็นหน้าใหม่เหมือนกัน ทำไมถึงมีพลังได้ขนาดนี้ ข้ารอเจ้ามานานเกินแล้วนะ ข้าขอไปหาเจ้าเองดีกว่า ฮัจจิ้ว พี่มู่ท่านไม่หนาวเหรอ ทำไมเราต้องอาบน้ำแถมยังต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกล่ะ ก็แค่การเรื่องยุ่งยากน่ะ ข้าหวังว่าเจ้าพวกนั้นน่าจะชอบของเล่นที่ข้าเตรียมไว้นะ เจ้าโง่ แม่จ๋า สัตว์วิญญาณระดับสูงนี่ ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าบ้า เจ้าถัน ดวงของเจ้าดีไม่น้อย ที่วันนี้จะได้ชิมอาหารฝีมือข้า พี่โม่โปรดให้ข้าเป็นลูกน้องรับใช้พี่ด้วยเถอะ ว้า เสียดายจริง นี่อาหารที่หลัวหลี่ชอบกินที่สุดด้วยสิ แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้นางอยู่ที่ไหน หอมจัง ใครน่ะ เอาละครับ ก็จบแล้วสำหรับสงครามบัลลังก์สวรรค์ครับ โอ้โห ตอนนี้ก็เป็นบทพูดที่โคตรเยอะครับ <laughs> เยอะจริงๆ เอาละครับ ก็ตอนนี้ได้จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าผมพูดตรงไหนผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยครับ โดยเฉพาะที่ชื่อคนนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ก็พยายามจะลงคลิปเร็วๆที่สุดแล้วนะครับ ก็ได้แค่นี้ครับ ต้องขออภัยด้วย ถ้าอยากให้ปรับปรุงตรงไหนนะก็ฝากบอกใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปต่อไปลง